สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใจจะพา FC ทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ ทุกคนค่ะ วันที่ 10 เมษายน 2568 ค่ะ วันพฤหัสบดี ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย แต่ว่าถ้า FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นเราจะไปดูวันที่ 9 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 9 นะคะใจให้เด่นรอบเช้า 4 และ 9 เด่นรอบบ่าย 7 และ 3 รอบเช้ามา 5 3 5 1 1 หลุดหมดพี่น้องเลขเด่นประจำวันก็หลุด ทุกคนช่วงนี้ฮั่งเส็ง VIP ไม่ต้องตามนะคะ ทุกคนคะหลุดหลายพี่เด้แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็มาอยู่นะคะ ทุกคนสลับเข้าสลับหลุดหรือเปล่าพี่น้อง เด่นรอบบ่ายให้ 7 และ 3 มา 5 6 7 8 4 เด่นมา 7 นะคะ ทุกคนคะ คู่ 6 7 บ่ได้จับให้พี่น้อง เลขเด่นประจำวันรอบบ่ายมา 4 9 หลุดนะคะ เอา อยากตามต่อก็ตามต่อได้พี่น้องอยากเลื่อนผ่านก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อสถิติมีเข้ามีหลุดจ้า สำหรับวันที่ 10 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่น 3 และ 2 มาดูความน่าจะเป็น 3 6 6 3 3 4 4 3 3 0 0 3 3 5 5 3 3 1 1 3 3 2 2 3 2ค่ะ 2 6 6 2 2 4 4 2 2 5 5 2 2 0 0 2 2 1 1 2 2 7 7 2 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 6 และ 4 นะคะ 6 ค่ะ 6 3 3 6 6 2 2 6 6 0 0 6 6 5 5 6 6 1 1 6 68 68 86ค่ะ ขอโทษขออภัยนะคะทุกคน4ค่ะ4664 4334 4224 4004 4554 4774นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 3264 3663 3443 3223 2662 2442 6กับ4รอบบ่าย6336 6226 4664 4334 4224 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะ FC ขา ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ FC ได้รับชมและรอบละ4คู่ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่5กับ0เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55เลข5กับเลข0นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้า3และ2เด่นประจำวันอยู่ที่5และ0วันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นเป็น3553 3003 3553เป็นตัวเลขเมื่อวานนี้นะคะทุกคนที่เข้าวันที่9นะคะ2ค่ะ2552 2002 6กับ4และ5กับ0เป็น65 56 60 06 4ค่ะ4554 4004นะคะทุกคนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ FC ค่ะมีคู่ไหนชอบหรือไม่ชอบตามต่อได้นะคะทุกคนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะทุกคนค่ะสถิติมีเขาไม่หลุดพี่น้องพอได้เข้าทุกมือเราก็บ่ได้หลุดทุกมือเนาะค่ะเนาะ ค่ะทุกคนสำหรับแนวทาง หุ้นฮั่งเส็งนะคะ VIP วันที่10 เมษายน 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจก็ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีค่ะโชคๆมันๆกันทุกผู้ทุกคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ